สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีวันนี้เราจะไปไหนกันหรอไปตกหมึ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 กมึงดูพี่ปอสนุกเกินเบอร์ ตอนนี้อยู่ที่แหลมบาลีฮายแล้วได้เห็นไหม เขาบอกว่าเราต้องไปโป๊ะไหนนะ
นี่ไง สีน้ำเงินเนี่ยขวามือแรก
ไม่ได้แกล้งมือ เดี๋ยวรอด้านในตรงนี้เก้าอี้ฟ้าค่ะ เก้าอี้สีอื่นห้ามนั่งนะคะ
A few moments later.
ออกมานานมาก แป๊บเดียวเท่านั้น ยังไม่ทันหายใจคล่องเลยจะถึงแล้ว
นี่แหละ6 คนไป ประมาณกี่คนเหรอเรามากัน6 คนไงเอาอีกแล้วเหี้ย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเกินกูเองแหละ
แก้มนี่แก้ม
<laughs>
สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้เบ็ดมาแล้วเรียบร้อยพี่มันยังไงนะเท่าไหร่เนี่ยถ้าเสียหายอะพี่
ถ้าเสียหาย
พี่ถ่ายยีมาให้ดูหน่อยดิแต่เบ็ดเสียหาย500 บาทอันนี้คือ เหยื่อมีเหยื่อให้แล้วไม่ต้องทำอะไรเขาบอกแค่ว่าหย่อนลงไปแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงจนกว่า หมึกจะติดนี่ดูพี่ปอเลย นี่ เป็นเคสอะไรอะตั้งครรภ์เหรอ
ดันไปฝั่ง
อันนี้ของอันนี้
หมุนเพิ่มมาสักสองรอบครับ
34 วิเหรอ
สองรอบแล้วครับโอเคจะเป็นช่วงจังหวะที่เรายกนะ
นี่เราอยู่นี่ดูดิ
แล้วไปลงช้า
ไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้าน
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 1 2 3
เฮ้ยพี่มาถึงแก้มเนาะ อุ้ยดำชิบหายเหมือนกัน
มาถึงแก้มเนาะ
มือ ชักเก่ง ชักเก่งชักแน่ต้องยักให้แม่คอเมียพูด พี่แบบนี้คนเหี้ยเลยมากเลยอ่ะเขาไม่เห็นหน้าเลยมันมืดๆอ่ะ หมายถึงแสงมันย้อนอ่ะเนอะมึง
ตอนแรกคิดว่าย้อนแสงไง
แต่ที่จริงอ่ะ
ดำ
<laughs> กูตบอะไรอ่ะ
มึงตบให้เขาเล่นเอง
2 hours later.
ถามทั้งลำมีใครได้ยังในวันนี้
อีตูสนุกกับพี่ปอยนะดูดิ เฮ้ยอันนี้เขาไม่ได้สนุกเขาเรียกลอย ลอยอะไรเหรอ
จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล เดินในใจหัวใจละเล อุ้ยเบื่อไปตรงนั้นอันน่ะให้แยกตัวอันน่ะ
ติดสุด
ติดสุดแน่ ดึงแก ไอ้เหี้ยมึงเป็นไรวะ
2,000 years later.
กินปลาหมึกกัน ตกได้เหรอ เปล่า ซื้อแรกนี่แหละ